น้องมีผัวแล้วสรุปว่าเสี่ยแย้มเนี่ยจะรู้หรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับเพราะที่ผ่านมาก็ให้ด้วยความเสน่หาเสน่หาระหว่างผู้ชายอายุเจ็ดสิบนะครับกับหญิงสาวอายุยี่สิบแปดปีนะครับโอนเงินทั้งฝากทั้งโอนเนี่ยนะครับแปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาทเป็นเงินทำบงทำบุญของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งนั้นแหละครับไอ้แย้มเนี่ยมันแสบจริงๆคุณผู้ชมครับก็เลยไม่เรียกละทิดแย้มจริงๆต้องเรียกสมีแย้มซะด้วยซ้ำไปเพราะอะไรรู้ไหมครับคดีไม่ซับซ้อนหรอกครับเส้นเงินมันชัดคือมันจะเถียงอะไรกันอีกวะนะสำหรับคนที่ออกมาปกป้องรู้จักเส้นเงินไหมเส้นเงินมันไม่เคยโกหกใครอะนะครับสองก็คือ พระมหากีกี้ซึ่งเป็นลูกน้องของเสี่ยแย้มเนี่ยนะครับที่สึกหนีออกไปเนี่ยนะครับ ตำรวจเขาไปจับมามันสารภาพหมดแล้วว่าเสี่ยแย้มเนี่ยใช้ให้ผมเนี่ยนะเอาเงินไปฝากให้กับอรัญญวันเนี่ยนะหรือว่าน้องเกณฑ์เนี่ย เป็นร้อยครั้งอ่ะแล้วก็มันก็วนนะเวลาเอาเงินไปเข้าตู้นะมันจะเปลี่ยนตู้ไปเรื่อยๆทำเหมือนกับมิจฉาชีพเลยทำเหมือนกับแก๊งคอเลยสันดานเนี่ยนะครับชัดเจนมากๆเพราะนั้นเนี่ยทั้งหลักฐานทั้งเส้นเงินในคดีทุจริตฐานเป็นเจ้าพนักงานของรัฐมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะเจ้าวาดเป็นเจ้าพนักงานของรัฐส่วนอรัญญวันเนี่ยนะครับก็ เป็นผู้สนับสนุนรับโทษสามในสี่นะครับไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับไม่ใช่ศาลอาญาทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลเนี่ยดุศาลเนี่ยโหดนะลงโทษแบบเฉียบขาดเพราะว่าเป็นคดีเกี่ยวกับการทุจริตในภาครัฐเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่บั่นทอนทำลายประเทศนะเข้าใจป่ะแต่เคสเนี้ยหนักกว่านั้นคือทำลายทั้งศาสนาทำลายทั้งศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็คือทำให้ภาพลักษณ์ของวัดไร่ขิงวัดไม่เกี่ยวนะ วัดไร่ขิงซึ่งเป็นโบราณสถานอันเก่าแก่ มีชื่อเสียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนเนี่ยต้องเสียหายเพราะไอ้แย้มนี่แหละคุณผู้ชมครับคือเมื่อวานนี้นะครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งตามรายงานบอกว่าก็รูปร่างหน้าตาดีอะยังหนุ่มอยู่เลยนะครับไปเยี่ยม น้องเกณนะคล้ายๆกับว่าน้องก็มีแฟนแล้ว นะน้องก็มีน้องก็มีผู้ชายของเขาอยู่แล้วไม่รู้ว่าเสี่ยแย้มเนี่ยจะรู้หรือเปล่าเพราะเปเปกันแบบกระหน่ำนะสนั่นหวั่นไหวเป็นอย่างมากแปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยมันบ้าไปแล้วนะครับคือข้อมูลเชิงลึกเนี่ยเอาแบบลึกเลยนะคือ มันมีการเปิดเผยภาพตอนที่น้องเกณเรียนอยู่ชั้นม ห้าทับสาม ที่โรงเรียนวัดไร่ขิงตอนนั้นกำลังสาวสะพรั่งเลยกำลังแตกเนื้อสาวว่ากันง่ายๆ ก็มีโอกาสจะเข้าไปถูถูพื้นนะครับนะทำความสะอาดที่ลานวัดก็ดีใกล้ๆกุฏิของเจ้าวาดนะครับก็ไม่รู้ว่ามีเสน่หาตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีวิดีโอคอลคุยกันตลอดเวลานะครับแล้วก็ยังมีคลิปอาบน้ำแล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยออกมาพูดว่าหลวงพ่อใกล้แล้วหลวงพ่อใกล้แล้วอะไรเนี่ยใกล้อะไรคุณผู้ชมครับนะขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับให้ด้วยความเสน่หาส่วนผู้หญิงมันก็พูดไปเรื่อยแหละนะมันบอกว่าโอ๊ยไม่รู้ว่าเป็นเงินวัดผมมึงจะบ้าเหรอนะครับมึงไม่รู้ว่าเป็นเงินวัดนะบอกว่าพระ บวชมาหลายพรรษาก็น่าจะมีเงินมึงจะบ้าเหรอเงินตั้งแปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านนะครับจะเอามาให้มึงเนี่ยนะนะครับมันไม่ใช่หรอกนะครับแก้ตัวไปเรื่อยฟังไม่ขึ้น นะแล้วอ้างว่าเอาไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์เล่นพนันนิดหน่อยทุยคุณผู้ชมครับอสังหาริมทรัพย์บ้านมึงสิคุณผู้ชมครับมันไม่มีหรอกนะก็คือเป็นขบวนการเกี่ยวกับการฟอกเงินเกี่ยวกับการพนันหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ไหนอสังหาริมทรัพย์ไหนลงทุนที่ดินเหรอลงทุนตึกแถวเหรอลงทุนคอนโดเหรอลงทุนบ้านเหรอตำรวจเขาจะได้ไปตามยึดไงเพราะมันเป็นทรัพย์สินของวัดนะบอกมาดิไหนอสังหาริมทรัพย์โอ้แก้ตัวกันไม่รู้สี่รู้แปดนะครับพวกนี้เนี่ยนึกว่าประชาชนคนไทยกินหญ้ากินหญ้าหวานทั้งประเทศหรืออย่างไรบัดซบจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเน้นเน้นเน้น ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ